25 โลสุดคุ้ม นะ27 ไร่10 กระสอบเนี่ยรองพื้นน่ะดูเอาสิไม่ใช่โกหกนะพูดเรื่องจริงของเจ๊หงอ่ะดีทั้งแปลงเลยนะ ดีทั้งแปลงเลย <laughs> มันน่าปลื้มไหม เจ๊หง อยู่อำเภอปางศิลาทองศูนย์โพทอง ทำมันแปลงเนี้ย ใช้ปุ๋ยยูโอนิก 30-96 รองพื้น ทั้งแปลงเนี่ย10 ลูก27 ไร่ เนี่ยปุ๋ยมันงามอย่างเงี้ย ตอนนี้ได้2 เดือนละประมาณ2 เดือน ดูซึ่งมันเจ๊หงอะ สูงนะใหญ่ต้นอวบ สวยใช้ปุ๋ยยูโอนิกเนี่ย สุดคุ้ม ไม่ต้องไป ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นเลยของเจ๊หงอะดีทั้งแปลงเลยนะ ดีทั้งแปลงเลย <laughs> มันน่าปลื้มไหม25 โลสุดคุ้ม นะ27 ไร่10 กระสอบเนี่ยรองพื้นน่ะดูเอาสิไม่ใช่โกหกนะพูดเรื่องจริง มันประหยัดนะไม่ได้ว่าใช้เยอะนะเนี่ยใช้น้อยมาก เนี่ยสูงแล้วเนาะขอบคุณที่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์นะ แล้วก็จะได้ผลผลิตดีอย่างนี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ